สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู การเพาะปลูกนะคะ เพาะปลูกผัก สวนผักนะคะ ของน้องนะคะ
Jeg elsker at rende rundt. Jeg hader mennesker i forvejen, så.
นี่เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ เป็นสวนผักหย่อมๆ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น
Jamen, jeg tænkte også på dengang, da du skulle gå og lave alt det der rundbil og alt det lort der, det godt være, du fik lidt for det. Fuck, der var der meget bøvl med. Det var rigtig sjovt arbejde.
ไม่เดี๋ยวหมา ตัวใหญ่นะคะ ไม่ไป ไกลเดี๋ยว หมาแดกเอานะคะ หมาแบบตัวใหญ่ๆ มันจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะโรงเรียนอนุบาล เปิดที่บ้าน ก็จะมีหมาตัวใหญ่ๆ